สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ ไปดูแป้งล่ำก่อน นะได้ยินแต่เสียงกระดิ่งดังเกร่งเกร่งเกร่ง นะครับที่แถวต้นต้นเอ่อ แถวโพน นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า <coughs> เชือกพันหรือเปล่า นะครับเพราะว่าไม่รู้แป้งล่ำเดินไปทางไหนบ้าง นะครับ ถ้าแกเดินลัดมันก็จะไปพันกับกิ่งไม้ พันกับกิ่งไม้แล้วจะไปไหนต่อไม่ได้ นะครับ เนี่ยแกเดินเห็นแนวเชือก นะครับ โอ้เดินเล็มหญ้าอยู่นู่นนะ นะครับ <coughs> เดินไปกวนก่อน เดินไปกวนครับ กินอะไร กินหญ้าเหรอ เหรอ กินหญ้า ฮะ <laughs> คิดดื้อ คิดดื้อเอ้ย มุดกินอะไรฮะ มุดกินอะไร เดี๋ยวดูสิ ไม่ต้องกวนเลย เนี่ยถ้ามาได้อย่างเงี้ยแหละ ถ้ากินอยู่แล้วมากวนเขาเป็นอย่างนี้แหละ ยังไม่ได้ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาเลย พ่อมาดูเฉยว่าแป้งล่ำหายไปหายไปไหน ไปไหน พ่อยังไม่ได้มารับเลย ไปไหนเนี่ยพ่อถามก่อนไปไหนนะ ฮะ เดินไปไหน พ่อไม่ได้มารับนะพ่อมาแย่มากวนเฉย ก็แป้งล่ำหายไปพ่อนึกว่าไปไหน เอาไปไหนเนี่ย พ่อยังไม่ได้มารับกลับบ้าน โอ้โหรีบเดินนะ เอฟ ซี เอ้ย ยัง เนี่ย เออเดินถ้าเดินมาเป็นอย่างนี้แหละ ไปกินหญ้าเลย พ่อให้ไปกินหญ้าไม่ใช่เหรอ กินเยอะๆหน่อยหญ้านะกินเยอะๆ กินเยอะๆเลย <laughs> มันจะ มันจะมากวน หืมหืม ฮะ ดูซิเห็บหรือเปล่าเนี่ยพ่อดูซิเห็บหรือเปล่าเนี่ย ฮะ มีเห็บป่ะดูซิ พ่อฉีดยาเอยพ่อฉีดยาฆ่าเห็บไปแล้วทำไมยังมีเห็บอยู่เลยเนี่ย ฮะ เห็บนั่นเนี่ยพ่อดูซิเห็บนั่นเนี่ย ใช่ไหม เห็บนะครับเนี่ย เอฟ ซี ขนาดฉีดยาฆ่าเห็บแล้วยังมีเห็บอยู่เลยโอ้มันแห้งตาย นะครับเห็บมันแห้งตายเลย นะครับเห็บมันแห้งตายเลยฉีดยาแล้ว เนี่ยเป็นเห็บเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเห็บนะครับเนี่ย นี่อีกตัวนึงอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เป็นเห็บนะครับเนี่ยแต่มันแห้งแล้วล่ะ นะครับเขาฉีดยาแล้วมันก็จะแห้งตายไป นะครับเป็นเห็บ เดี๋ยวพ่อออกให้ก่อนมันแห้งตายแล้วล่ะ เห็บ โอ้ยเกาะกินแน่นเลย ดึงไม่ออก นี่พ่อดูก่อน เนี่ยเห็บเห็นไหมเนี่ย มากินหนูเนี่ย เนี่ย ฮะ จะกวนไปไหน ไปกินหญ้าเลย กินหญ้าเลยขี้ดื้อใหญ่ไปเลยไปกินหญ้าเลย โตแล้ว พ่อหยอกไม่ไหวแล้วแรงเยอะเกิน ไปกินหญ้าไป หากินหญ้าไป จะเดินแต่เข้าบ้านอย่างเดียวเลยถ้าเข้ามาถ้าพ่อมาหยอกเงี้ยแหละ ถ้าพ่อมาหยอกมีแต่เกินเข้าบ้านแล้วก็ไม่ยอมกินหญ้า ไปเลย ไปกินหญ้าเลยไปกินหญ้าเลยไปกินหญ้าเลยกินหญ้าเลยกินหญ้าเลย นะครับแป้งล่ำ ตัวโตแล้ว อ่ะเอาไว้ให้แป้งล่ำกินหญ้าก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับให้เขากินหญ้าก่อนเพราะว่า ถ้าเรามากวนอ่ะเขาหรือเรามาเล่นเขาจะไม่กินหญ้าเลย นะครับเขาจะเดินเข้าบ้านอย่างเดียวนี่ก็ดูสิ เห็นไหมครับนั่นนะ ถ้าเราเดินหนีปุ๊บเขาก็จะไปเล็มกินหญ้าต่อ <coughs> วันนี้เดี๋ยวก็จะเดินทางแล้ว นะครับรอป้าฝอยมานะรอป้าฝอยมาก็จะเดินทาง ประมาณสายๆนู่นแหละ นะครับเตรียมทำอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับบนสวน นะทำนู่นทำนี่บนสวนเสร็จก็เมื่อเช้าเพิ่งจะรดต้นไม้เสร็จ นะครับเพิ่งจะรดต้นไม้เสร็จก็จะเดินทาง ไป งานต่อ นี่ผมชอบมากเลย ม่วงต้นนี้นะครับ ดอกเต็มเลยแต่จะติดลูกเยอะไหมก็มีเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีลูกแล้วล่ะนี่ เห็นไหมฮะลูกมะม่วงนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าติดเท่าไหร่นะแต่ว่าดอกเยอะมากๆนะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งเป็นบางส่วนแล้ว นะครับน้ำก็เริ่มลงเริ่มแห้งแล้ว นี่ นี่เราก็มาเดินดูมะม่วงในสวนตรงนี้บ้าง นะครับ ก็มีลูกเห็นเห็นแล้วล่ะสองลูกแล้วล่ะใหญ่เลย เห็นไหมครับนี่มะม่วงนะครับสองลูกใหญ่ๆเลย เห็นไหมฮะ นี่อุ้ยได้กิน มะม่วงสองลูกนี่อัศจรอหันกรันยอ นี่ครับ นี่อันนี้หนึ่งลูกแล้วก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูก นี่ครับเป็นป้ายนี่เห็นไหมสองลูก จริงๆต้นนี้ออกดอกก่อนเพื่อนนะ ต้นนี้ออกดอกก่อนเพื่อนเลย แล้วพอมาถมดินอ่ะมันกระทบกระเทือน ดอกมันหล่น นี่ตัวนี้ดอกตัวนี้ลูกจะเยอะหน่อย อันนี้ลูกเพียบเลย อันนี้ต้นที่สองนะครับที่ออกดอกแล้วก็ลูกก็ติดเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็รอดูต้นนี้อยู่นะ อันนี้ต้นเล็กสุด ต้นเล็กสุดกว่าเพื่อนเลยแต่ว่าออกดอก ออกดอกไวกว่าต้นใหญ่ นะแต่ก็รอลุ้นก่อนว่ามันจะติดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เพิ่งจะแตกยอดใหม่ นะมะม่วงมัน นั่นเยอะ มันกระทบกระเทือน อันนี้เพิ่งจะแตกยอดอ่อน ต้นนี้เพิ่งกำลังแตกยอดอ่อนอยู่นะครับ หายไปสองต้นนะครับหายไปสองต้นตรงนี้นี่ขุดหาแล้วไม่เจอ แปลว่าเขาน่าจะถมมิดเลย ถมมิดข้างล่าง หายไปสองต้น ต้นนี้ก็กำลังจะแตกยอดนะครับนี่กำลังเร่งแตกยอดให้ นะครับ เปิดตาแล้วนะครับเปิดตากำลังจะแตกยอด นะ ต้นนี้ก็ ต้นเนี้ยออกดอกเต็มเลย แต่ติดลูกน้อยมาก นะครับติดอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ลูกเอง นะฮะติดมะม่วงอยู่สี่ลูกแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันต้องรอให้เขา ปรับตัวใหม่ นะครับ ส่วนต้นยางนานี่ก็อุดมสมบูรณ์เลยกับมะพร้าว นะอีกสองปีได้กินมะพร้าวแน่นอน นะครับไม่น่าจะเกินสามปีก็น่าจะได้เห็น ลูกมะพร้าวนะ ไม่น่าจะเกินสองปี นะเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าขวบปีแล้ว นะเข้าขวบปีตั้งแต่ปลูกมา นี่ครับ จริงๆโครงการก็ยังมีนะ ยังมีทำอีกหลายอย่างอยู่นะครับแต่ทุนทรัพย์มันถูกเบรกไว้ก่อน นะค่อยๆเคลียร์ก่อนเคลียร์ทีละอย่างสองอย่าง นะเคลียร์ทีละอย่างสองอย่างให้มันจบเป็นงานงาน จบเป็นงานเสร็จแล้วเราค่อย เริ่มเก็บเงินทำงานใหม่ นี่ก็อันนี้กำลังจะแตกยอดนะครับมะม่วง แตกยอดใหม่ อะโวคาโดนี่ก็โตแบบโอ้ยโตเบรกไม่หยุดจริงๆนะโตขึ้นโตขึ้นเลยอะโวคาโด นะครับ ทุเรียนนี่ก็โตแล้วนะครับทุเรียนนี่โตเยอะแล้ว นะแต่ใบยังไม่เขียวเข้มใบยังออกสีสีเขียวอ่อนๆอยู่ นะครับยังไม่เขียวเข้มต้องใช้เวลาหน่อย ทุเรียนนี่ยังไม่ถึงปีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่มาทำ แล้วก็ดูแล นะแล้วก็เป็นความสุขแล้วก็เป็นความดีใจนะที่เราได้เห็นผลผลิต นี่อันนี้ลำไยปิงปองเอ้ยลำไยสีชมพูเวียดนามนะจ้องอยู่สองลูกนี้แหละนะจะได้กินหรือเปล่าแล้วมันกำลังลูกเล็กๆอีกนะครับนี่นี่ ลูกเล็กๆกำลังจะแตกออกมาอีกนะครับนี่ ก็รอลุ้นอยู่นะครับนะ ลำไยแดงเวียดนาม นะครับ อันนี้ก็ลำไยปิงปองนี่ต้นนี้สูงมาก นะครับ ไม่น่าจะเกินอีกปีสองปีก็น่าจะได้เห็นลูกลำไยปิงปองแล้วล่ะ ต้นนี้สูงมากๆสมบูรณ์ นะครับ นี่ต้นไม้ที่สวยหน่อยก็มีต้นนี้นะครับสร้อยเพชรสวยมากๆต้นสร้อยเพชรนะครับนี่สวยมากๆเลย อุ้ยตกใจนึกว่าหล่น นี่ต้นสร้อยเพชรนะครับ ห้อยระยงระยางลงมาแบบอุ้ยสวยงาม นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงดินนะครับอยู่ในกระถางอยู่เลี้ยงไว้ในกระถางก่อนนะให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางให้เราค่อยทำการย้ายลงดิน นะช่วงนี้ก็ดูแลบำรุงรักษา นะครับ สร้อยเพชรนะครับงดงามงดงาม อันนี้ก็ <coughs> ชวนชมนะครับก็แต่งแต่งรากเสร็จแล้ว นะแต่งรากเสร็จแล้วครับเหลือแต่ตัดคราวนี้เราจะตัดประมาณนี้นะ ตัดออกหมดเลย นะครับตัดออกหมดเลยชอบว่าจะเลี้ยงช่อเลี้ยงพุ่มพุ่มเขาใหม่ นะจะตัดออกหมดเลยนะครับนี่นะประมาณนี้เลยนะครับตัดหมดเลย นะครับส่วนส่วนปลายๆที่เราตัดออกเราก็จะไปปักในกระถางไว้เลี้ยงไว้ใหม่ นะครับส่วนโคนใหญ่ก็ต้องเลี้ยงพุ่มใหม่นะครับต้นใหญ่นะต้นนี้ใหญ่สุดเลย นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้ดอกได้ได้ดอกเอ่อชวนชมดอกสีขาวมาแล้วนะครับนี่ดอกสีขาวนะ นี่ได้มาสามต้นนะครับจากชาวบ้าน แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆที่เราทำลงในกระถางเรียบร้อยแล้ว นี่พา เอฟ ซี มาดูคือทุกนี้ลงในกระถางเรียบร้อยนะครับนี่ตัดแต่งรากตัดแต่งรากแล้วก็เอากระถางเล็กๆวางไว้ตรงกลางแล้วก็เอาต้นเนี่ยนะครับพยายามกางกิ่งก้านรากเขาออกแล้วก็วางไว้ตรงกลาง นะครับแล้วก็เอาดินหุ้มข้างล่างจะเป็นแค่รากอยู่แค่หน้าดินนะ นะครับส่วนโคนส่วนลำต้นหรือเอ่อ กิ่งใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะโชว์โคนของเขาไว้อย่างเงี้ยครับนี่โชว์แบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยโชว์แบบนี้เลย นะทีนี้เราต้องมาคอยตัดดูแลกิ่งเขา ถ้ากิ่งของเขาสูงมากนี่เราต้องตัดออกนะฮะ นะกิ่งไหนที่มันสูงเราต้องตัดออกให้เขาเป็นพุ่มที่สวยงามๆนะเนี่ยกิ่งนี้ก็สวยนะครับนี่กิ่งนี้พอดีเลย นะโชว์เขาเรียกว่าโชว์โคนชวนชมนะครับเนี่ยกิ่งเขาก็จะไม่สูงมากนะครับ คนนี้ก็อันนี้อันนี้ก็เพิ่งจะตัดกิ่งใหญ่ออกเนี่ยตัดกิ่งใหญ่ออกนะครับเพราะกิ่งใหญ่มันสูงแล้วมันยาว เราเลยก็ต้องตัดออกให้เขาแตกใหม่ นะครับ นี่เขาจะแตกตรงนี้นี่แตกตรงตาตรงนี้นะเขาจะแตกตรงนี้ออกมา พุ่มนี้ก็สวย พุ่มนี้นะครับก็โชว์รากนี่โชว์โคน แล้วก็ และกิ่งของเขาจะไม่สูงเห็นไหมฮะเขาจะกิ่งเขาจะไม่สูงจะบานๆนะครับสวยงามนะเนี่ยถ้ากิ่งอย่างเงี้ยมันสูงเห็นไหมครับนี่แต่ว่าเราเลี้ยงไว้ก่อนนะ เลี้ยงไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นโคนที่เขาเลี้ยงไว้แล้วก็ มันกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งเนี่ยมันพอดีแต่จริงๆเราต้องตัดออกอีกนะต้องตัดแต่งกิ่งใหม่เลี้ยงใหม่ นะครับแต่ช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะครับรอเปลี่ยนกระถางอันนี้ต้น กล้วยไม้หิน เออกล้วยไม้ดิน นะครับเป็นกล้วยไม้ดินดอกสีม่วงเลยที่ได้มาเมื่อวานนี้นะครับของชาวบ้าน นะครับเขามีสองกระถางก็เลยแบ่งให้หนึ่งกระถาง นะ นี่ดอกสวยงามนะครับกล้วยไม้ดินนะครับเขาเรียกว่ากล้วยไม้ดิน นะก็จะปลูกในกระถางเลย นะเดี๋ยววันนี้จะทำการแยกหน่อนะครับหรือแยก กิ่งก้านเขาออกให้เป็นเป็นหลายๆกระถางเพราะว่าหลายกระถางมากนะครับคือเขาไม่ได้แยกเลยนะเขาไม่ได้แยก นะเราก็จะทำการแยกใส่เป็นกระถางไว้ นะครับเวลาออกมามันก็จะสวยถ้าว่าใบเขาเหมือนต้นมะพร้าวเลย เหมือนต้นมะพร้าวเหมือนต้นจาก เนี่ย เหมือนใบจากเลยยาวๆนะครับก็จะย้ายออกมาใหม่นี่กล้วยไม้เขาเรียกว่ากล้วยไม้ดินนะครับดอกสีม่วง สวยงาม
ดอกบานเย็น
บานเย็นเหรอ มองมันสีม่วงเลย
สีม่วง
เหรอ สีชมพูบานเย็น นะสีบานเย็น ก็งดงามนะครับนะกำลังปลูกอันนี้ก็กำลังเลี้ยงอยู่ นะ อันนี้ก็บานชื่นแคะ นะบานชื่นแคะ ตัวนี้ก็ พวงคามนี่ก็ออกนี่พวงคาม นะครับสีม่วงกล้องเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ที่เอามาปลูกดูแลค่อยๆดูแล นี่ดอกลาตีนะครับนี่ต้นดอกลาลาตีหอมมากกำลังแตกยอดเลยนะครับนี่กำลังแตกยอดเยอะเลย นะดอกลาตี อ่าตัวนี้ก็พวงคามอีกต้นหนึ่ง นี่ก็พวงคามกำลังแตกยอดกำลังแตกดอกนะครับพวงคาม ค่อยๆเลี้ยงทีละจุดนะครับนะ เลี้ยงต้องดูแล นะครับโอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับหนู ไม่ยอมกินหญ้าเลยตั้งแต่เข้าไปแบงลำ